สมุนน้อยกินข้าวอิ่มแล้วเตรียมขึ้นไปห้องพาสมุนน้อยมาเที่ยววังเวียงวังเวงอ้าวคนก็มีออกมานางคานิยาคนกันน่ะ คุณบุกไปคนนี้คนรู้ไม่ได้ไปเลยนี่เลือดไปบอกนี่เสียงนะในห้องเก่ง อยู่ในห้องในห้องก็ก็ก็จะเมื่อยโอ้ยมารีวิวห้องท่านยาให้เบิ่งห้องสมุนน้อย สมุนน้อยห้องจั๊กจั๊ก
ไปห้องไหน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 วันนะเสียเยอะเลย
รีวิวห้องนอนเมื่อคืนนี้ของสมุนน้อย สมุนน้อยขี้ให้ลุกลุกให้หยาง
อย่าให้พ่อแม่แม่แม่ตึงค่ะเดี๋ยว
โอ้
ค่ะ
ค่ะหาค่ะสัน
มาเอาขึ้นให้ลูกได้ดิกันยังมาเอาขึ้นให้
มีสองเตียง
เป็นเอง
ห้องน้ำ
เป็นก็
ตุ้ย
ไปไหม
เห็นยัง
ไปไหม
เห็นอะไร
ไปไหม
ก้อนเนี่ยก้อนระบงเราดิก้อนระบงเราเห็นไหมเบิ่งเด้ก้อนระบงเราไปลูกระบงเราที่ไหนก้อนระบงเราก่อนให้มันมีนอนใส่
ให้แม่นอนนี้
เอ้าป้าป้านอนแล้วดิ
เนี่ยมีหน่อนี้
ก้อนระบงเราเด้ระบงเราที่ไหนระบงเราที่ไหนระบงเราเด้พ่อมันก็นอนลูกก็เต้นสมุนน้อยขี้ดื้ออันนี้นะก้อนระบงเราเห็นไหมเบิ่งเด้จับได้จับแก้มเลยเฮ้ยป้าป้าเปิดหน้าให้เบิ่งเด้
บอกมัน
ว่าตั้ง
มันมีมันมีเป็นโทรทัศน์
จงกลมเพิ่นจงกลมพ่อเห็นให้พ่อพ่อเปียพ่อให้พ่อพี่พ่อแม่โซเฟียเอออันนี้สมุนน้อย